วันนี้เป็นประเพณีร้องเพลงประจำสถาบัน รู้สึกว่าเป็นลูกสงขลานครินทร์อย่างเต็มอกก็วันนี้แหละ ซึ่งพวกเราก็จะรวมตัวกันที่โรงช้างนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีรถบัสมอไปรับไปส่งถึงหอประชุมนานาชาติ มาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะมีของเบสเป็นโดรายากิค่ะ ในระหว่างที่รอเพื่อนๆทยอยกันมานะคะ ฮานาก็กินงับๆกันก่อนเลย ในตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มทยอยมากันแล้ว ตอนนี้ก็เข้าสู่พิธีการแล้วนะคะ เริ่มต้นด้วยการเปิดตัวเหล่าผู้บริหารแล้วศิษย์ดีเด่นนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนอัญเชิญตรามหาลัย และธงประจำคณะค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการแสดงจากชมรมนาฏศิลป์ ถัดมาก็จะเป็นการมอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาร่วมขับบทเพลงเขตรั้วสีบลู เพลงร่มสีตรัง เพลงมอใต้ร่มพระบารมี และบทเพลงมาร์ชสงขลานครินทร์ มาถึงช่วงเวลาไฮไลท์ที่นักศึกษาทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมวันนี้ต้องการ ก็คือรับเข็มนั่นเอง ในช่วงชีวิตของการเป็นนักศึกษาเนี่ยเราจะได้รับกันแค่สองครั้ง คือวันนี้กับวันรับปริญญา ถัดมาก็จะเป็นการแสดงจากชมรมผู้นำเชียร์ โอ้โห แบบพวกพี่อะเก่งมาก ต่อด้วยการแสดงจากชมรมขับร้องประสานเสียง กิจกรรมวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้ก็อัธยาศัยเลย รถบัสมอก็จะไปรับไปส่งเหมือนเดิม มอดูแลนักศึกษาอย่างดีเลย